บทที่สอง สุดยอดแห่งวิถีสุขภาพที่เริ่มต้นด้วยการขอบคุณ ใช้ชีวิตด้วยความขอบคุณ เครื่องนุ่งห่ม อาหาร และที่อยู่อาศัย นับแต่โบราณกาลมา มีผู้ทำความดีอยู่จำนวนไม่น้อย ที่คิดช่วยเหลือสังคมและเพื่อนมนุษย์ โดยใช้ชีวิตอยู่อย่างอัตคัด ทั้งการกินอยู่ และนุ่งห่มอย่างเรียบง่าย ถ้าหากฐานะทำให้จำเป็นต้องทำเช่นนั้น มิฉะนั้นแล้วจะดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ ก็ไม่มีทางเลือก แต่ถ้าอยู่ในฐานะที่ไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้น กลับชอบที่จะใช้ชีวิตแบบนั้น ก็คิดว่าแปลกจริงๆ ในบรรดาผู้คนเหล่านี้ เท่าที่ผ่านมา มีจำนวนมาก ได้ใช้เป็นวิธีในการฝึกฝนตนเอง โดยเฉพาะนักการศาสนาที่ประพฤติพรหมจรรย์ คนเหล่านี้คิดว่านี่เป็นวิธีการที่ดี และคนทั่วไปเมื่อเห็นเช่นนั้นแล้ว ก็พลอยคิดว่าเป็นผู้ที่น่ายกย่องไปด้วย แต่ถ้าพูดตามความจริงแล้วความคิดนี้ไม่ถูก ทั้งนี้เป็นเพราะได้ละเลยความงามอันเป็นเรื่องสำคัญไป จึงเป็นชีวิตที่ประกอบด้วยความจริง ความดี และความน่าเกลียด ฉะนั้นโดยนัยนี้ เครื่องนุ่งห่ม อาหาร และที่อยู่อาศัยของมนุษย์ จึงควรที่จะทำให้สวยงามที่สุด เท่าที่จะทำได้ตามอัตภาพ จึงจะสอดคล้องกับเจตจำนงของพระเจ้า ที่สำคัญที่สุดคือความงาม มิใช่เพียงสร้างความพึงพอใจให้แก่ตนเองเท่านั้น แต่ยังสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับผู้ที่พบเห็น จึงกล่าวได้ว่าเป็นการทำความดีอย่างหนึ่ง คนเราต้องรู้ถึงคุณค่าของทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ข้าวสารเพียงเมล็ดเดียว ตัวอักษรจีนคำว่าข้าวสาร ประกอบด้วยตัวอักษรที่เป็นตัวเลข แปดแปด ซึ่งหมายความว่ากว่าจะได้ข้าวสารมาต้องลงแรงถึง แปดสิบแปด ครั้ง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้แล้ว จึงไม่อาจทิ้งทิ้งขว้างๆได้เลย เวลาที่ข้าพเจ้าดื่มชาในถ้วยข้าวหลังอาหาร จะไม่ให้เหลือข้าวในชามเลยแม้สักเม็ดเดียว เวลาที่ชาวคริสต์รับประทานอาหาร จะต้องพนมมือไหว้ทุกครั้งนั้น นับเป็นประเพณีที่ดีมาก แน่นอนว่าเป็นการขอบคุณอาหาร มนุษย์ต้องไม่ลืมบุญคุณของอาหาร